นาคที่เห็นอยู่นี่นะไม่ใช่คนไทยนะคนจีนนะ ผู้หญิงก็บวชเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นการบวชหมู่เลย ญาติโยมเห็นแล้วก็สงสัยนะทำไมคนจีนมาบวชนะ ที่จริงถามไม่ถูกนะต้องถามว่า แล้วทำไมเราไม่บวช ทำไมคนไทยไม่บวช คนจีนบวชนี่แปลกแล้วนะแต่ที่แปลกกว่าคือคนไทยไม่บวช อันนี้แปลกกว่า แต่คนไม่ค่อยถามนะ เวลาเห็นฝรั่งมาบวชเนี่ยก็ถามทำไมฝรั่งมาบวช แต่คนถามนี่ไม่ได้ถามไม่ได้เกิดความสงสัยทำไมเราไม่บวชล่ะ ในเมื่อเราเป็นคนไทยนะ ฝรั่งมาบวชนี่ เป็นเรื่องแปลกก็จริงแต่ การที่คนไทยไม่บวชนี่แปลกกว่านะ เพราะการที่เขามาบวชนี่ ก็เพราะเห็นว่าพุทธศาสนานี่มีคุณค่า การ ครองเพศพรหมจรรย์หรือว่าการถือสมณเพศนะ มันมีความหมาย แม้จะมีเวลาเพียงชั่วสั้นๆนะ 2-3 อาทิตย์ นะ ก็ ไม่ละเลยโอกาสนี้ ก็เดินทางไกลนะมาเมืองไทยก็เพื่อ มาบวชโดยเฉพาะเลย แล้วก็ไม่ใช่บวชเพื่อ ทำตามประเพณีนะเพราะเขาไม่มีแบบประเพณี เรื่องบวชอยู่แล้วนะ เขามาเพื่อต้องการปฏิบัติธรรมนะต้องการเจริญสติโดยตรง หลายคนก็มีงานเยอะ รับผิดชอบนะธุรกิจ ขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้เวลาใช้เงินทองในการมาบวชนี่ไม่ใช่น้อยค่าเครื่องบินก็เป็นหมื่นแล้ว เขายังอุตส่าห์นะ ขวนขวายนะมาถึงนี่แต่คนไทยเนี่ยนะ โอกาสบวชนี่ก็ง่าย ไม่ต้องใช้เงินใช้ทอง แต่ก็ไม่ค่อยคิดจะบวชกันเท่าไหร่ ต่อเมื่อมีเหตุนะถึงค่อยตัดสินใจบวช เช่นพ่อแม่เสียชีวิต หรือว่า ล้มป่วย บางที คู่ครองเช่นเมียตาย ถึงค่อยตัดสินใจบวชหรือมิฉะนั้นก็เพราะตัวเองป่วยหนักเป็นมะเร็ง หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องรอให้ในหลวงเสด็จสวรรคตก่อนนะถึงค่อยมาบวช จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรต้องรอนะ ว่า ต้องรอให้ผู้มีพระคุณบุพการีเสียชีวิตก่อนถึงค่อยมาบวช หากมีโอกาสเมื่อไหร่นะก็ ควรจะมา บวชหรือปฏิบัติได้เลย ถ้าไปรอให้มีเหตุซะก่อนนะ อันนี้มันก็สายเกินไป และที่จริงแล้วเนี่ย ไอเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักเนี่ย สักวันนึงก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมต้องรอให้เราป่วยก่อนทำไมเราต้องรอให้เราเป็นมะเร็งก่อนนะถึงค่อย หันหน้ามาหาธรรมะ หันหน้ามาหาศาสนา คนไทยนี่โชคดีนะ มีศาสนาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม มีวัดอยู่ใกล้บ้าน นะแต่เราก็ ไม่รู้จักใช้ประโยชน์ คนฝรั่งคนจีนนี่เขางงนะว่าทำไมคนไทยไม่ค่อยมาปฏิบัติธรรม นี่เขาอุตส่าห์หาเวลามา อยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ไกลแค่ไหนครูบาอาจารย์อยู่ไกลแค่ไหนเขาก็มา ของเรานี่อยู่ใกล้ๆนะ เดินทางแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง แต่เราก็ละ โชคนี้ไป อันนี้ก็ ถึงเรียกว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะฉะนั้นเวลาเจอคนจีนคน ฝรั่งนะอเมริกันยุโรปเขา มาบวชหรือ มาปฏิบัติธรรม อย่าถามว่าทำไมเขามาบวชทำไมเขามาปฏิบัติธรรม ต้องถามใหม่ว่าทำไมเราไม่บวชทำไมเราไม่ปฏิบัติธรรม อาจจะมีนะที่บวชมาแล้วนะแต่ก็บวชตามประเพณี แล้วก็ไม่ได้บวชเพื่อจะ ลดละขัดเกลา คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเราถามไม่ถูกเนี่ย บางที มันเสียประโยชน์นะ <coughs> หรือบางทีเกิดโทษด้วยซ้ำ เช่นหลายคนก็มาถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา นะทำไมเขาไม่เข้าใจเราทำไมเขา ดูถูกเราต่อว่าเรา แต่คนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถามแล้วเราเข้าใจเขาหรือเปล่า นะเราเรียกร้องแต่ว่าเขาไม่เข้าใจเรานะแต่เราไม่ค่อย พยายามเข้าใจ เขามากเท่าไหร่ เวลา บ่นว่าทำไมเขาดูถูกเราทำไมเขาต่อว่าเรา แต่ไม่ถามว่าทำไมเราต้องโกรธนะ ที่เขาทำอย่างนั้นกับเราด้วย ลองถามซะบ้างเลย ทำไมเราต้องโกรธเวลาเขาว่าเรา ไม่ใช่ว่าไม่สมควรโกรธนะแต่ว่าควรถามควรรู้ว่าเขาโกรธเพราะอะไรโกรธเพราะรู้สึกเสียหน้า นะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวกูมันถูกกระแทก แล้วดีไหมถ้าตัวกูมันถูกกระแทกนะ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ตัวกูนี่มันเหิมเกริม มันก็มาครองจิตครองใจนะ บงการจิตใจบงการชีวิตเราให้เป็นทุกข์ ถ้าปล่อยให้มันมีอำนาจบ้าง ปล่อยให้มีอำนาจมากเกินไปนี่เราก็แย่นะ มันโดนเล่นงานบ้างก็ดีเหมือนกัน จะได้เข็ดหลาบ ต้องถามไม่ถูกถามไม่เป็นนะ ถ้าถามไม่ถูกถามไม่เป็นนี่ นั่นมันทุกข์นะ เวลารถติดโอ้ยทำไม ไฟแดงมันนานอย่างนี้ นี่ ไฟแดงนี่ต้อง120วินาทีแล้ว ที่จริงน้อยไปนะบางทีไฟแดงนี่5นาที10นาทีก็มี จะไม่ถามว่าแล้วทำไมหงุดหงิดทำไมเราต้องหงุดหงิดด้วยนะเวลา ไฟแดงมันค้างนาน ลองถามใจตัวเองเราก็จะได้พบคำตอบนะอ๋อเป็นที่ใจเรานะ เป็นที่ใจเรา เราไปมัวคิดแต่ว่าเดี๋ยว ส่งลูกไม่ทัน เดี๋ยวไปประชุมสายเดี๋ยวตกเครื่องบินนะ ลองกลับมาดูใจมันก็จะเห็นว่าไอ้ที่ สาเหตุที่ทุกข์นี่มันไม่ใช่เพราะ รถติดหรือไฟแดงนานแต่เป็นเพราะใจของเรา วางใจไม่ถูกนะ ใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราไปมัวแต่บ่นว่าทำไมรถติดนานทำไม ไฟมันแดงเนี่ย เราก็จะไปโทษ เราก็จะไปหาเหตุ สิ่งที่อยู่นอกตัวว่านี่คือปัญหานี่คือสาเหตุ ก็ไปต่อว่า ไล่ตัวการจริงๆมันก็ลอยนวลนะมันก็ ไม่ได้รับการแก้ไขนะก็คือใจของเรา ถามให้ถูกถามให้เป็นนะ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้นะเรา เห็นทางออกจากความทุกข์ได้ หรือว่า ทำให้เราเห็นว่าไอ้ที่เราทำอยู่เป็นอยู่นี่มันยังไม่ถูกต้องนะ มันยัง ไม่ค่อยเข้าท่านะเราต้อง ปรับตัวปรับใจปรับพฤติกรรมใหม่ ลองดูนะเวลาถามเนี่ยนะ ก็ถามให้เป็น อย่างคนจีนเข้ามาปฏิบัติเข้ามาบวชเนี่ย นอกจากเราจะเห็นว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็เอามาดูว่า ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่ทำ อันนี้แหละที่ไม่ทำให้เราได้ รู้ว่า เราควรจะทำอย่างไร แล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวาชันตุความใจไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ